อากาศยามเช้านะครับ บริเวณจุดประแจหมายเลข 21 นะครับ ตอนนี้ขบวนธรรมดาที่ 255 นะครับ ต้นทาง ธนบุรีนะครับ ปลายทางหลังสวนนะครับ กำลังจะผ่านบริเวณจุดประแจที่มีปัญหานะครับ หมายเลข 21 นะครับ ย่านชุมทางหนองปลาดุกนะครับ เจ้าหน้าที่รอซ่อมประแจกันนะครับ ขบวน 255 นะครับ วันนี้ทำขบวนโดย Alsthom นะครับ ค่อยๆผ่านบริเวณจุดประแจนะครับ Alsthom 4410 ครับพขลชะโงกออกมาดูนะครับ นี่นะชะลอตรงบริเวณจุดประแจนะครับ นะพขลชะโงกออกไปดูเลยนะครับ บริเวณจุดประแจหมายเลข 21 ที่มีปัญหานะครับ เมื่อกี้พอขอรอขบวน 255 นะครับชะโงกออกไปดูเลยนะครับ ช่วงที่ผ่านประแจหมายเลข 21 ที่มีปัญหานะครับ ย่านชุมทางหนองปลาดุกนะครับ ตอนนี้ขบวนกำลังจะผ่านจุดตัดบริเวณด้านเหนือของ ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ เจ้าหน้าที่ก็เร่งทำงานกันไปนะครับ ขบวนก็ผ่านกันไปนะครับ ดูวุ่นวายดีนะครับ เดี๋ยวจะไปจอดที่ชุมทางหนองปลาดุกนะครับสำหรับขบวน 255 ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ หนองปลาดุกชาแนลครับ